แอคโค่ แอคโค่ เฮ้ไหนลองก่อนลองก่อน โอเค โอเค ไม่มีสายตาอำมหิตมามาไหนมาอุ้มหน่อยสิ มาอุ้มหน่อย นี่อีแม่ก็เหม็นๆยังไม่ทาตัวหอม โอ้มีหางฟูนิดหน่อย ไอ้ยาเหม็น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  เออ อุ้มได้เว้ย วันนี้อุ้มได้ด้วย นี่ ต้องระวังดีๆ เดี๋ยวสวบ โอ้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 โอเคโอเคโอเคอุ้มแป๊บเดียว นี่วันนี้ก็อีแม่ทนไม่ไหวมากก็แอบจับไปอาบน้ำมาพอดีวันนี้จับได้นิดหน่อย ให้อุ้มได้ไหม มาอุ้มมา มาอุ้มมากอดกันหน่อยดิเหม็นๆเนี่ยไม่หอมหรอก ไม่หอมเพราะว่าไปออกกำลังกายมา นี่เหงื่อเลย อ๋อโอเคโอเคโอเคโวยวายละ ปิดกรงก่อนอันตราย นั่นจะสวบ เนี่ยเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวนี่นี่เห็นไหม โอ้โห โอ้โห อะไรล่ะ นี่ขนาดเหม็นๆมานะเนี่ยฮะ เล็บก็ยาวไม่ตัด นี่ยังดีว่าวันนี้จับอาบน้ำได้เหม็นมากเหม็นจึงจัง อย่าอย่าอย่ามันไม่เหม็นเนี่ยไอ้ยมันไม่หอมมันเหม็นเนี่ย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 อย่านะอย่านะอย่านะ โอ้กัดฟันละ ไม่ได้ไม่ได้กัดฟันละ ยาขามา ยายยายเอ้ย ยายโอ้เล่นอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังนู่น ยาย อ๋อไม่ได้ละ กัดฟันใส่ละ โอเค โอ้ มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงเหม็นก็ไม่ได้หอมก็ไม่ได้ หูทิด หูทิดมาก ก็ดีขึ้นนิดนึง จับได้บ้าง เป็นพักๆแต่ว่าก่อนหน้านี้คือวิ่งไล่สวบ น่ากลัวมาก ขาจะเป็นรูไปอาบน้ำดีกว่า นะ ไปอาบน้ำแล้วนะ ไปอาบน้ำแล้วนะ เออ โอ้นี่อาบเปลี่ยนที่นอนเติมหญ้าโอ้คันไข่คันไข่ เกาไข่ ดู เกาจุ้ย เงียบ นี่เห็นนะสายตาเปลี่ยนทันที นี่เมื่อกี้ตอนแรกๆได้อยู่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว โอเคโอเคโอเคค่อยคุยกันไปอาบน้ำ <laughs>